นี่นะครับ การใส่ไลน์โรลเลอร์ แต่ตัวนี้เป็น อ่า เป็นของ Stradic ปีล่าสุด นะครับ แกะมาให้มันจนเหลือแค่นี้นะครับ ถ้าเป็นพวก อ่า สองพันสิบสี่ ลงไปนะฮะ มันจะมีแหวนกลมๆใหญ่ๆอยู่ในอันนี้ นะครับ เหลือแค่ในวงนี้ไว้แค่อันเดียว นะครับ วิธีการลองนะครับ จะมีแหวนบางๆตัวเล็กตัวนี้นะ ใส่ไปก่อน แล้วก็ ตามด้วยลูกปืนนะครับ แล้วก็จะมีแหวนตัวบางๆให้เนี่ยประมาณสองตัว เป็นแหวนเนี่ยแหวน นะฮะ ยัดตรงกลางไว้ ปึ๊บ ตัวหนึ่งนะ ตามด้วยไลน์โรลเลอร์ ฝั่งไหนก็ได้ จะไหนก็ได้ นี่ก็ได้ ปึ๊บ ลูกปืนเข้าไปครับ นะอย่างที่บอกไว้ ถ้ามีแหวนด้านหลัง เราก็ใส่ไอ้ตัวเนี่ย ตัวเนี้ยบูทตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่ง นะครับ แหวนในตัวนี้จะมีอยู่ตัวหนึ่ง ถ้ามีตัวแหวนตัวหนาๆตัวเนี้ยตัวหนึ่งอยู่ในฝาตัวนี้นะ ตรงนี้ก็ถือว่าจบประกอบใช้ได้เลย แต่เนี่ยต้องเสริมแหวนเข้าไปตัวหนาๆสักสองตัว นะครับ เติมเข้าไปนะสองตัว ปึ๊บ แล้วก็ไขน็อต นะครับ เหมือนกันหมด จะสเตล่าหรือจะอะไรเหมือนกันหมดนะ จะขยับให้ตัวได้นิดนึง นิดนึง ตึงไปก็ไม่ได้ หลวมไปก็ไม่ดี ครับ จะพอดี หมุนปืนประคองสองลูก โอเค เรียบร้อย